งอนเหรอ งอน <laughs> งอนเขาเหรอ อย่างอนเขาเลยนะ
เกาหลีน้ำท่วมหนักมากเลยอะ
ไม่รักเขาเราจะไปรักใคร ใจเราก็เล็กแค่นิดเดียว เมื่อวานเราแค่เร่งเครื่องหนักไปหน่อย มันก็เลย บุ๋ยหลุย เอางอนเขาเลยนะ อย่างอนเขาเลยนะ เข้มเข้มดี มันเศร้าไง ใจปะ หน้าบวมไม่ไหว ดีกัน ถ้าไม่หายงอนจะ จะ จะฟัดแล้วนะ อยู่ในจุดที่ต้องมาไลฟ์ง้อแฟนคลับแล้วว่า คิดดูสิ ดีกัน หายให้รู้เพราะว่า เราอยากรู้ไงว่าถ้าเราหายไปจะมีคนคิดถึงเราหรือเปล่า แค่นั้นเอง เดี๋ยวไปเจอกันที่งานได้นะคะ ที่เซ็นทรัลบางนา นะคะ งานแฟร์ พี่ฟ้ากำลังเดินทางไป เมื่อวานไม่ได้ชนแก้ว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเร่งเครื่องหนักไปหน่อย นะ มันก็เลยปุ๋ยหลุย มันก็เลยป๊อกโกแลต ก็หนักเอาเรื่องอยู่
เสียงดังปะ
อืม
ถ้าเปิด
ไม่ไม่ไม่ อ่า
กินโค้กก่อน
กินโค้กให้ซื่นใจ
เมื่อคืนเขามาตามหาคนหายเขาเจอยังอะ
ร่างกายมันขาดน้ำตาลตอนเนี้ย
เมื่อคืนเสียจบบอ
รอจนหลับโอ้ เขารอกันทั้งประเทศ
เมื่อคืนเสียไม่เลิศ
คนรอกันทั้งประเทศ
เสียไม่มาเสียไม่เลิศ
อ่าเสียป๊อกโกแลต เมื่อคืน
เสียหลับ
เสียเร่งเครื่องไง เสียเลยป๊อกโกแลต
ยาดมไหม มีอยู่นะ
เมื่อคืนสั่นๆเลยสู้ชีวิตแทนเสือ
ขวดเขียวอยู่ไหนวะ
ยังไม่หวานพอหรอคะหวานได้มากกว่านี้
ฉันสู้ชีวิตแทนเสียเมื่อคืนเนี่ย
หายทั้งซ้อทั้งเสียก็แยกกันค่ะหลังจากจบไลฟ์เราก็แยกย้ายกันน้องก็กลับพี่ฟ้าก็กลับ พี่ฟ้าก็มาเขาเรียกว่า ตามสไตล์หนุ่มกำลังโตอะวัยรุ่นกำลังโตอะไรเงี้ย รอยันตีห้าเอาดีๆ
นี่มี Netflix ในรถด้วยนะ
เกินไปนะ
เราสามารถเปิด YouTube ได้ไหมคะ
น่าจะได้ปะ
เอาเหรอคะดูขอลอง
มาเจอกันงานแฟร์นะคะทุกคนค่ะ ที่บางนาใครยังไม่ได้ ออกมาออกมาเลยตอนนี้ยังทันนะคะเพราะว่างานเริ่มบ่ายสาม เกินปุยมุยพี่ชายหวัดดีฮะ งอนอย่างอนเลยที่รัก เอาดีๆโกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
มันต้องเชื่อมเน็ต
หายไปเพื่อให้รู้ว่ามีคนคิดถึงหรือเปล่าตื่นเช้ามาก็ชื่นใจ รู้ว่ามีคนคิดถึงก็ชื่นใจ รออยู่หน้างานเจอกันนะคะ มันจะบ่ายสามแล้วเสีย เขานัดบ่ายสามไงไฟฟ้าก็เลยออกบ่ายสาม จบ คิดถึงอยู่แล้ว คิดถึงทุกวัน อย่าหายไปแบบนี้อีกจริงเหรอคิดถึงใช่ไหม จริงๆไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ มันเหมือนแบบเราเราดื่มอะแล้วเราเหนื่อยด้วยอะไรหลายๆอย่างมัน ก็เลยง่วงอะป๊อกโกแลต เมื่อวานแบบ ละลา คืนนี้ไลฟ์ไหม ต้องรอลุ้นดูค่ะ ว่าวันนี้พี่ฟ้าจะเลิกงานกี่โมง เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าเสร็จงานแฟร์เสร็จพี่ฟ้าต้องไป ไลฟ์ของบ้านมหาเฮงต่อ พี่โฟคิดถึงจัง ชื่นใจ พี่ซันเราเปิดเพลงได้ใช่ปะ
กำลังคิด
อยากฟังสาวบางโพได้ปะ
กำลังลองอยู่แป๊บนึงนะ
มันเป็น feel แบบอยาก chill อะ
ขอเหอะ
มัน chill อะ มันเลยอยากฟังสาวบางโพอะพี่เต๋า
มันชิวเหรอ
ใช่
เพลงชิวๆเนาะสาวบางโพอะ
ใช่ หรือยายแรมก็ได้ ได้ปะ
ใหญ่แน่นร้องไง
ยายแรมอีตอน
พี่เต่าหนูยืมสายได้ไหม
อ๋อ
สา
ใส่อะไร
ว
ยู เอส บี
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
ๆวันนี้ใครเจออย่ามองตาพี่ฟ้าเยอะ พูดได้แค่นี้ เพราะว่า
อยากฟังป่าผัวสะบอ
ลองเสียบ ยู เอส บี อะไรนะ
ผัวหายเหลือแต่ไฟแช็ก
ป่าผัวสะบอ
จบ
โอเค ที่มันยูเอส
แพ้ลุกวันนี้
บี มันเสียบตรงไหน มีพระไหมคะ ขออนุญาตค่ะ
เอามาไว้นี่ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ถอนเลี้ยงถอนอยู่ค่ะ
โอเคแล้วตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะ
ถอนทั้งรถวันนี้ พูดได้แค่นี้ พลาเอาไม่อยู่
อ๋อได้
เพราะเราทำงานทุกวันทุกคนเข้าใจปะ เราทำงานทุกวันก็ไม่ได้มีเวลาแบบไปเที่ยวไปนู่นนี่อะไรเงี้ย ก็จะมีวิธีแต่ละคนก็จะมีการรีแลกซ์ไม่เหมือนกัน ความการเรียกอะไรการพักผ่อนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะมีนี่แหละ น้องแอล ช่วยทำให้เราผ่อนคลาย เรียกว่าน้องแอล น้องแอลช่วยทำ
เออ
บลูทูธได้ได้นะ
ทำงานทุกวันก็เครียดเหมือนกันบางทีก็แบบเครียดอะไรเงี้ย
ได้ตรงนี้ โอเค
ใช่ไหมล่ะ
พี่เต่าทำไมสายไม่เข้า
เราก็คนคนหนึ่ง เป็นปกตินะคะ
เข้าสี ฉันยังชาร์จแบตอยู่
ทำงานได้ดื่มได้เป็นเรื่องปกติ รอชนแก้วกับเสี่ยได้สิพี่โฟกวันนี้เลยไหมล่ะฮะ
กลับมาแล้วเหรอ
ไปไหนมา
ไม่ได้ไปงานอะไรสักอย่างปะ
กลับมาแล้วเหรอ
โอเค
พี่เต๋าถาม
ได้ได้
สาวเอลลอยเวอร์คุณโฟ
หนูอยากฟังยายแลมอ่ะ
แป๊บหนึ่งกำลังหาวิธีต่ออยู่
ถ้า ถ้าได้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 ปะ มันเป็นเฟมันเป็น feel แบบอยาก chill อ่ะพี่พี่สัน
แย่แลมหรือคันหูอะเมื่อกี้ <laughs> หรือมันคล้ายกัน
เออ เออว่ะ
intro คันหูป่ะเมื่อกี้
อย่าดู มันจะชื่อว่าอะไรอะคุณพี่
ลองกดที่ บลูทูธ เออตั้งค่าก็ได้
อยากกินต้มบวยแม่ปอเปี๊ยะสวัสดีนะคะ
ไม่ต่อไม่ต่อ
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ลองกดที่แป๊บนึงนะ
เป็นหวัดเหรอคะเปล่าค่ะไม่ได้เป็นหรอกมันเหมือนแค่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาตามปะ
พักผ่อนน้อยมั้ง มันก็เรียกว่าหวัดปะวะ <laughs> กลับมาแล้วพี่เต๋าต้องเจอกันแล้วไหมแม่จ๋า แม่ฟอร์กต้องเจอกันแล้วไหม ตาชาม <laughs> พี่พีบอกว่า บ่ายสองเองฉ่ำละอ้า อิงฟ้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง งานเริ่มบ่ายสามก็คือถึงบ่ายสาม โชคดีรถไม่ติด
ต้องเปิด แล้วก่อน
อยากกินต้มบ๊วยแต่ลูกอยากกินต้มอึ่ง
ถ้าเปิด จะเล่นได้เลย
<laughs> ไม่อยากแล้วแม่รู้สึกว่าเราได้ชิมในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคสัมผัสได้แต่จริงๆอยากกินอึ่งย่างนะวันนั้นเรากิน เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นแบบต้มใส่ใบมะขามอะแต่อยากกินแบบเป็นอึ่งย่างอะ
มีความมันไป
ได้ไหม เขาบอกว่าถ้าทำแค่กินแบบเป็นอึ่งย่างมันจะอร่อยกว่า
ไปอ่ะ
เปล่าไอ้เต้าน่ารักสันเกตจำเนื้อไม่ได้ พอดีอ่ะเชื่อมได้ก็คือถึงแล้วใช่หรือปะ
เออ รถใหม่
ไม่ได้ฟังสาวบองโผ
รถมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันกำลังต่ออยู่กำลังฉันเสร็จ
<coughs> ทึดทึดดดดดด
ไม่ขึ้นเนาะ เกิดอะไรขึ้น
อุ๊ย เอาดีๆ ฟิลเตอร์น่ากลัวอยู่นะ หวานจริง หวานเจี๊ยบ ตาหวานเจี๊ยบเลย
หรือว่ารถมันขับอยู่
อาจจะเกี่ยว
ฉันรักคุณได้ไหมได้สิ
ไม่รู้แล้วอ่ะ
ทำไมจะไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไปให้ถึงเขาโทรมาไปถึงก่อนก็ได้ กี่นาทีอะครับพี่สุ
พี่ฟ้าหนูตกใจโอ้ ไม่ตกใจนะคะคนดี
พี่เต๋ามันพูดว่าอะไรเนี่ย
เข้มเข้มดี
ไหนดูดิ connecting to phone
ชีวิตมันเศร้า
อ้าวมัน connecting to phone ทำไมอ่ะ
นี่ไงสงสัย connecting กับหนูหรือเปล่า
ใช่ปะ
พ่อไปไหนอ้าว
แต่ Wi-Fi มัน off อยู่อ่ะเมื่อกี้
เป็นพ่อจริงปะเนี่ย พ่อมีงานนะวันเนี้ยที่เซ็นทรัลบางนารู้ยัง
เดี๋ยวลองเปิดเพลงสิ
ไม่มาเจอเหรอ
ไม่มันยังไม่เชื่อม
งอนดีกว่า ได้ละเจอเรื่องงอนละถามว่าไปไหนเนี่ยงอนนะ งอนดีกว่า
ประมาณห้านาทีเนาะจะจะเข้า
อุ้ยมืออ่อน
อ๋อ โอเค
ไอ้เต้าน่ารักคือมันช้ำเกินไป
พี่เต๋าพอมันเล่นๆไปมันดับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้หายไปไหนหรอกเอาจริงปะ
ครับ
วิธีการแก้แฮงก์ของพี่ฟ้าพิสูจน์แล้วว่าคือการถอนนะคะลง
ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับไม่เกินไม่เกินสิบนาทีครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าห้างไปแล้วเราไปตรงไหนต่อ
และนี่แหละค่ะคือมิสแกรนด์ไทยแลนด์ งอนกลับเจอได้เรื่องงอนกลับละ
ทางเข้าซ้ายมือ
ก็วันนี้มีงานแฟร์ที่เซ็นทรัลบางนาแล้วก็มีไลฟ์ที่บ้านมหาเฮงไง
ครับ
พี่ฟ้าอยากฟังเพลงอะไรนะ
สาวบางโพได้ไหมมันเป็น feel มันเป็น feel อยาก chill อะตอนเนี้ย
โอเคครับ
ได้ปะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเต่าอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเต่าโทรหาอีกทีดีกว่าครับ
เวอร์ชันของใคร
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว
พี่ซันหนูอยากฟังเพลงไอ้เนี่ยถูกที่ผิดเวลา
ได้ครับได้ครับ ครับครับ เรื่องร้องเพลง คือตอนเนี้ยทางพี่แพนก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรมานะครับแต่ว่าหมายถึงว่า
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร
เอ่อมันจะติดลิขสิทธิ์อะไรไหมครับ
แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน ใครคนนั้นคงไม่ว่า
ครับครับ
ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน
ครับครับครับ
ฉันต้องซ่อนอาการมากมาย
ถ้าอย่างนั้นถ้าเร็วที่สุดตอนนี้ครับ
ไม่ให้เธอ
ลองให้
รู้ได้
เป็นเอ่อ
จากสายตา
ถ้าเปิดแบบเปิด เป็นคาราโอเกะในยูทูบ
เข้มเข้มดี
ได้ไหม
มันไม่ได้พี่เต่ามันมันตัดอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งไปในไลน์ครับ ครับครับ
เนี่ย มันจะดับเอง
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันเศร้า มันเศร้าสาย
เนี่ยพี่เต่า
พี่พี่ซันจะเปิดสาวบางโพจริงเหรอ
ดูดิ
ไม่เอาไม่เอาอ๋อมันกระตุกอ่ะ
เกิดจากอะไร
เขาเห็นหนูไลฟ์ปะ
เป็นเหมือนรายการนั้นอะ
มึงยังมีหน้ามาไลฟ์อีกนะ
เหมือนรายการอะไรนะ ทอล์กกระเทย หนึ่งเพลง
ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน
ไม่ หนึ่งเพลงจริงๆอืมเปิด
เหรอ
YouTube เลย
อ๋อร้องเพลงอะไรดีวะเนี่ยหน้าหน้าทองอ่ะ
เพลงอะไร ลองได้ปะ
ฉันจะเป่า
จำเนื้อได้ปะ
ลองสิ
คาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
จำเนื้อได้ปะ
ใครต่อใครที่มองเข้ามามีแต่คนที่ฉันที่ฉันได้ของหัวใจของเธอไว้
แล้วเปิดเสียง
ก่อนที่จะมันเอาเพลงนี้ก็ได้พี่สันพี่เต๋า
นี่อะไร
แพ้ทางคีย์ผู้หญิง search ใน YouTube ก็ได้คีย์ผู้หญิง
เอาแต่ดนตรีใช่ไหม
ขึ้นไปขึ้นไปค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ขึ้นไปอ่าอันอันอันขึ้นไปขึ้นไปอันอันนี้อันนี้
อันอันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้
ใช่
อันนี้
ใช่
ไม่ต้องส่งให้ฟัง
ทำทำดี
เดี๋ยวปลาไม่เดี๋ยวปลาตี
หนูรักป๊าป๊าจบ
บ่ายสามคือเริ่มเลยเขาบอก
ป๊าป๊าไม่ตีหรอก
อันนี้ใช่ปะ
มาเลยจบ
อันนี้นะ
อ่า แพ้ทางใครแถวนี้ล่ะค่ะ แพ้ทางพี่ซันจบ
อืม
เพราะว่าโอนเงินมาจีบ
ก็บอกว่าให้ แฮชแท็กอิงซันได้ไหมเพราะว่าเนี่ยสัมผัสได้ว่าพี่ซันอะคิดกับนี่เกินพี่น้อง หลายรอบแล้ว พี่ซันอะชอบ แบบบางทีพี่ฟ้าหันไปอะชอบนั่งอมยิ้มคนเดียวเวลามองหน้าพี่ฟ้า
ไม่รู้เป็นคนอย่างนี้
นี่ก็รู้สึกว่าแบบบางทีพี่ซันอะต้องคิดอะไรกับเนี่ยเกินพี่น้อง ทุกอย่างมันไหลลื่นกันได้ นี่เชื่อแบบนั้น
ความลื่นล้มทางเพศ
มันลื่นล้มกันได้เข้าใจปะ อยากบอกเธอสักครั้งบอกเธอในขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ ถ้าเป็นแฟนไม่ได้ก็อย่ามาทำตัวให้ตรงสเปคได้ปะ
ออกใส่
<laughs> บอกพี่ซันอะ
อืม
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าโอนเงินมาจีบจบ
จะถึงแล้ว
อยากจะถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะพี่ฟ้าจะถึงแล้ว
ต้องรีบไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยอย่างแรก
เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว มันลื่นล้มกันได้บอกพี่ซันอะเดินดีๆระวังลื่นอย่ามาลื่นล้มใส่หนูนะ
แบน
ฮะ
ลมใส่คือแบบแป๊บ
แปด อะ ให้หมดก่อนลงจบจบ เรามันคือคนเก๋ไง หนูรักป๊าป๊าจบ หนูรักป๊าป๊าจบไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น พี่ฟ้ายิ้มทีใจละลายจริงเหรอ
ลำโพงดีมากเลยอ่ะ เนาะ
เอาไงกันดีแล้วก็ความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอแต่เธอจริงๆแต่เธอ
รถใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ลิ้นพัน หลงรัก หล่อเหมือนกันนะอะไรแน่
มีคนทักมาในไอจีบอกว่า มีแฟนยังครับ
เอาดีๆ
แต่ว่าเป็นแบบเป็นเป็นทอมทักมา
จริงเหรอ ทุกอย่างมันไหลลื่นกันได้พี่เต๋า
ไหลลื่นไหลลื่น เข้าห้างเข้าห้างเซ็นทรัลได้เลยครับ
ได้ฟังเพลงเดียวมาตอน
แม่เบาเบาแป๊บหนึ่ง
แพ้เต็มเต็มพูดตรงๆ
ฮัลโหลครับกำลังเลี้ยวเข้ามาในห้างแล้วนะครับ ครับ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ชิดขวาแล้วลงใต้ดินนะครับพี่สันติ ชิดขวาลงใต้ดินจะเจอโค้งหักศอก ชิดขวาตรงกลวย
นี่แหละคือชีวิตคน
เดี๋ยวนะฮะ ชิดขวาตรงกลวยไม่ไม่เป็นเป็นทางจอดรถถูกไหมครับ
นางงามก็คนนะทุกคนอย่าไปดราม่าอะไรเยอะแยะ
อ๋ออ๋อนี่เขามีเขามีคนโบกให้อ่ะ
พูดไว้ก่อน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
พูดดักไว้ก่อนจะมาเอ๊ะ
ใช่ครับ
ตาหวานนะวันเนี้ย
อ่ะแป๊บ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 
อะไรเงี้ย
ใช่มันหักศอก
ยิ้มอะไรเบอร์นั้นทำไมอะยิ้มไม่ได้หรอ
ครับ ลงข้างล่างอยู่ครับตอนนี้
ยิ้มไม่ได้หรอ
มันหักศอกแบบศอกหัก
มันหักหักเกินใช่ไหม โอเคโอเคแป๊บนึงนะครับพี่สัพี่พี่เป็ด
อารมณ์ดีไงทำไมอะ
พี่ฟ้าลงแล้ว
ลงมาแล้วครับ มีคนโบกให้อยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลย
ใครต่อใครที่มองเข้ามา
อ่าโอเคครับ
ถึงละทุกคนพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ทุกคนรีบมากเจอ อุ้ย ตามเขาเลยครับตามเขาไปเลย
บ๊ายบายเจอกันที่งาน